สวัสดีครับ My-80 Bike มาแล้วครับ พบกับ My-80 Bike sPECiAL tALK นะครับ คุยกับเฮียเป้เรื่องจักรยานกันนะครับ วันนี้นะครับเราตั้งชื่อตอนว่าเลือกจักรยานพับยังไงให้ถูกใจและไม่กลายเป็นที่ตากผ้าครับผม มา โจหัวมาแรงขนาดนี้มันต้องมีอะไรแจ๋วๆในคลิปนี้แน่นอนครับแน่นอนมันมีของแจ๋วๆที่คุณต้องรู้นะครับมีข้อมูลเด็ดๆที่คุณต้องรู้ นะครับก่อนที่คุณจะลงทุนนะครับเฮียเป้จะพูดย้ำเสมอเรื่องการลงทุนนะครับทุกครั้งที่คุณมีรายจ่ายออกไป นะครับมันคือการที่คุณเอาเงินที่คุณหามาด้วยความยากลำบาก ไปแลกกับสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเพื่อความสะดวกสบายไม่ว่าจะเรื่องของความสุข หรืออื่นๆหรือความจำเป็น ทุกอย่าง มันมีค่าใช้จ่าย ทุกอย่างมันคือการลงทุนยิ่งการจ่ายเพื่อ สินทรัพย์อย่างหนึ่ง มีอายุการใช้งานยาวนานนะครับยิ่งต้องคิดเยอะๆเพราะว่า มันอยู่กับเราไปยาวๆนะครับบางครั้งการบางทีเนี่ยการซื้อทรัพย์สินเนี่ย มันอาจจะเป็นการสร้างหนี้สินของเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวหรือพลั้งเผลอไปนะครับบางครั้งมันเป็นการลงทุนที่สะสม มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับมูลค่าที่เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่า ซื้อตัวอย่างจักรยานนะซื้อแล้ววันนี้แล้วอีก10 ปีราคามันขึ้นไม่ใช่ มูลค่าที่เพิ่มขึ้นคือคุณซื้อจักรยานไปออกกำลังกายแล้วสุขภาพคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือการลงทุนในสุขภาพนั่นเองทีนี้ ถ้าจะลงทุนให้มันคุ้มค่าให้มันถูกต้องการที่คุณมีข้อมูลครบๆนะครับและนำมาประมวลผล นะครับแล้วเราจะได้สินทรัพย์หรือจักรยานอันเนี้ยที่มันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ไม่กลายเป็นที่ตากผ้าหรือกลายเป็นทรัพย์สินที่มันเสื่อมมูลค่าลงนั่นเองครับผม ก็เลยเป็นที่มาของคลิปที่เราอยากทำมานานมากแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสทำมาทีวันนี้จริงๆก็เวลาไม่เยอะหรอกแต่ว่าไหนๆจะส่งรถคันนู้นแล้วก็เลยขออนุญาตนะครับขอแบ่งเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงเล็กน้อยในการทำคลิปดีๆนี้ออกมาให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้รับชมกันนะครับเพื่อ เรียกว่าเป็นคลังความรู้ด้วยกันเอาไว้ใช้ในการพิจารณาการลงทุนในจักรยานพับนะครับ ในซีรีส์นี้ตอนแรกเราผมขอประเดิมด้วยจักรยานพับม้วนหางทรงยอดนิยมนะครับจากรถ ที่มาจากแบรนด์ดังของอังกฤษแล้วกันนะครับขออนุญาตไม่พาดพิงชื่อยี่ห้อนะครับ รถพับสไตล์นี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งเลยว่าที่ผลิตในจีนนะครับมันเริ่มเข้ามาประมาณสักปี 2017 นะครับประมาณนั้นนะครับผมจำได้เลยยี่ห้อแรกคือ 360 เป็นรถที่ผมได้ช่วยทำตลาดในยุคแรกๆและเป็นร้านผมเองด้วยที่เป็นคนช่วยออกแบบโลโก้ที่กล่องให้เขานะครับ แต่ตอนนี้ 360 ในประเทศไทยเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่ามันคงแต่ละรถที่คนยุคแรกๆซื้อไปเพราะว่าตอนนี้ทางผู้ผลิตและผู้นำเข้าเนี่ยก็เขาไม่ได้คุยกันแล้วนะครับมันก็แยกทางกันนะครับก็จะมีรถตัวอื่นเข้ามาแทนในตลาดเพียบเลยนะครับและในตอนนี้นะครับรถที่อยู่ในหน้าจอของคุณที่คุณเห็น4คันนี้นะครับเรียงไปเลยเนี่ยมันคือรถที่ทำตลาดอยู่ในณปัจจุบันนะครับเดือนนี้คือเดือนกันยายนปี 2023 นะครับคศ 2023 นะครับ รถ4รุ่นนี้นะครับยังประจำการอยู่ยังทำตลาดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยราคามันแตกต่างกัน และสเปคที่แตกต่างกันนั่นแหละทำให้คุณต้องมาพิจารณาเรื่องข้อมูลก่อนที่คุณจะลงทุนนั่นไงนะครับไม่งั้นถ้าคุณซื้อไปแล้วมันใช้งานไม่ได้ตามที่คุณต้องการมันอาจจะกลายเป็นที่ตากผ้าและเป็นทรัพย์สินที่เสื่อมมูลค่าลงอย่างรวดเร็วจนสุดท้ายคุณต้องยอมกัดฟันขายทิ้งไปในราคาที่คุณขาดทุนยับเยินนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าครับผมเรื่องซีเรียสก็ ให้มันซีเรียสขึ้นเรื่อยๆครับ เอ๊ะยังไงครับเริ่มเลยนะครับ ทางซ้ายมือของผมนะครับอันนี้มือซ้ายของผมนะครับก็คือ เริ่มจากตัวนั้นเลยครับก็คือ Mint Typho Limited นะครับสีไทเทเนียมนะครับขยับมาตัวที่2เป็น Bagger Gravity X9 นะครับตัวที่3 Mint Bob 6และตัวท้ายตัวสีเหลืองนี้ก็คือMint Bob 3นะครับ อันนี้เนี่ยเรียงตามเวลาที่เข้ามาในตลาดเลยนะ ไตโฟมาก่อนเพื่อนในยุคนี้นะครับในยุคนี้ก่อนอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะตามด้วย X9 นะครับซึ่ง Gravity มันมาก่อน Mint แต่ว่า X9 มันคือรุ่นที่ออกมาหลังสุดนะครับซึ่งออกมาหลังไตโฟนะครับแล้วก็ Bob 6ก็คือเพิ่งออกมาไม่นานนี้เองสุดท้ายก็ตามด้วย Bob 3ซึ่งเพิ่งออกมาแบบร้อนๆเลยประมาณ2เดือนนะครับไม่น่าเกินนี้จำไม่ผิดนะครับไม่น่าเกินนี้ มา ดูกันเรื่องราคาก่อนดีกว่าครับผมว่าราคาแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ Mint Typho Limited นะครับคือตัวท็อปของ Mint Typho ราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับรองลงมาของเขาในซีรีส์เขาจะเป็น Mint Typho เฉยๆที่เป็นสีพิเศษนะครับ Special Color เป็นแนวสีทุบชุบพิเศษนะครับสี electric นะครับอยู่ที่ 17,900 นะครับและ ตัวเริ่มต้นก็คือตัว standard จะเป็น Mint Tri Four ที่เป็นสี two-tone และเป็นสีพ่น powder coat จะอยู่ที่ราคา 15,900 ครับผมนะครับ ต่อมาก็คือ Bagger Gravity X9 นะครับจะอยู่ที่ราคา 19,900 บาทนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือ Mint Bob 6 จะอยู่ที่ราคา 21,900 และคันสุดท้ายสีเหลืองนะครับMint Bob 3 จะอยู่ที่ราคา 18,900 บาทครับผม ราคามันก็ต่างกันนิดหน่อยนะเป็น range ขยับไปทีละพันสองพันสามพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่า แต่ละตัวมีอะไรจุดเด่นบ้างนะครับ ผมโอเวอร์สเปคของแต่ละคันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเปรียบเทียบกันนะครับในคลิปนี้นะครับ โอเค มาเลย ตัว Mint Bob Mint Tri Four นะครับ มันก็จะเป็นรถพับม้วนหาง พับ ท่อเฟรหน้านะครับ แล้วก็ เป็นเกียร์นอกนะครับ เกียร์นอกคือเหมือนพวกเกียร์ชิมาโน่เกียร์ SRAM อะไรพวกนี้ครับที่อยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ใช่เป็นเกียร์ในดุมนะ มี 9 speed นะครับ เฟืองท้ายก็จะเป็นอัตราทดประมาณ 11 30 32 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีล้อขนาด 16 นิ้วแบบ 349 นะครับ เบอร์อังกฤษนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก mechanical หรือ disc cable นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะ จานหน้าเป็นแบบกระโหลกลวงแล้วนะครับ ในส่วนของ handlebar นะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ M นะครับ ก็คือแฮนด์ยกหรือแฮนด์กระโถนที่หลายคนโบราณชอบเรียกว่าแฮนด์กระโถนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ Bagger Gravity X9 นะครับ Bagger Gravity X9 ก็จะเป็น รถที่เป็นเกียร์ดุมผสมเกียร์นอกนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ดุมข้างใน3 speed ของ Sturmey Archer และมีเฟืองด้านนอกอีก 3 ใบนะครับ คูณกันได้ 9 เกียร์เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆว่าตัว Bagger Gravity X9 เนี่ย ก็เอามาต่อสู้กับตัว Mint Tri Four ดีๆเต็มที่เลยอะเอาง่ายชนกันเลยเพราะว่า 9 เกียร์เหมือนกันนะครับ ระบบเบรกของตัว Bagger Gravity X9 จะเป็นระบบเบรกแบบ C เบรกหรือว่าเป็นเบรกก้ามปูนะครับแบบเสือหมอบ เป็นระบบ 1.5 Pivot นะครับ ก็คือเป็น Semi Dual Pivot นั่นเองนะครับ มีอีกไหม แล้วก็ในส่วนของ Mint Bob Mint Tri Four นะครับคันนู้นและ Bagger Gravity X9 จะเป็นรถพับม้วนหางที่มีตะแกรงหลังพร้อมล้อเข็นมา 4 ล้อด้วยนะครับ ก็จะเป็นรถที่ 2 คันนี้เป็นรถที่เข็นง่ายนะครับโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Mint Bob 6หรือ Bob 6นะครับ Bob 6นะครับก็จะเป็นรถพับที่เป็นเกียร์นอก6 speed นะครับน้ำหนักเบากว่า 2 ตัวที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แล้วก็ไม่มีตะแกรงหลังแล้วนะครับ แต่มีล้อเข็นที่บังโคลนแล้วก็มีล้อเข็นที่เฟรม 2 อัน ก็คือจะมีล้อ 3 ล้อในการเข็นนะครับ มันอาจจะเข็นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข็นได้สบาย แล้วก็เสถียรเท่ากับไอ้2คันแรกที่กล่าวมานะครับแต่จุดเด่นของมันเลยคือเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ ชุดเกียร์ของตัว Mint Bob 6จะเป็นเกียร์นอก6 speed นะครับแล้วก็เป็นเบรกแบบ C เบรกหรือเบรกก้ามปูเสริมหมอบแบบ 1.5 pivot นะครับ จานเป็นกระโหลกลวงแล้วนะครับ คันสุดท้ายนะครับก็คือ Mint Bob 3 หรือ Bob 3 นะครับ Bob 3 จะเป็นรถที่ดีไซน์ใหม่ เน้นความเล็กคล่องตัวในการใช้งานพกพาได้ง่ายสุดนะครับถ้าดูเนี่ยจากในวิดีโอเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสเกลรถมันเล็กกว่ากันเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลย2คันนี้นะครับเทียบกันได้เลยนะครับเล็กกันมากๆเลย มันจะมีล้อขนาด14 นิ้วนะครับไม่เหมือน3คันข้างต้นที่กล่าวมานะครับ3คันข้างต้นที่กล่าวมาจะเป็นล้อ16 นิ้วแบบ349นะครับแต่ตัว Mint Bob 3 จะเป็นล้อ14 นิ้วนะครับเหมือนพวก Dahon K3 Hero Smart 2 Mint T1 นะครับ ที่เป็นล้อ14 นิ้วนะครับ Mint Bob 3 จะมาพร้อมกับแฮนด์ยกประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะครับจะไม่ยกเท่าแฮนด์ M นะครับก็คือมันเตี้ยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ มีเกียร์นอกอยู่ที่3 speed นะครับมีเกียร์แค่3เกียร์ แต่หลักเลยก็คือเน้นความเล็กและเบานั่นเองนะครับตัว Mint Bob 3เนี่ย Mint Bob 3เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณ10 กิโลครับผมในขณะที่Mint Bob 6จะอยู่ประมาณสัก11 กิโลได้โดยประมาณ11นะครับประมาณนั้นนะครับส่วนไตโฟ กับอาไตโฟเนี่ยประมาณ13นะครับแล้ว13 14ประมาณนี้แหละแล้วก็Gravity X9 ก็จะประมาณใกล้เคียงกันคือ13 โลกว่า14 โลประมาณนี้นะครับทีนี้ มาเข้าเรื่องการเทียบกันแบบ เป็นส่วนๆแล้วกันนะครับ ถ้าเทียบในเรื่องของ ความสามารถในการเข็นนะครับ ก็ ตัว Mint Tri Four กับ2ตัวนี้นะครับ Mint Tri Four แล้วก็ ตัว Mint Tri Four แล้วก็ Bagger Gravity X9 เนี่ยมันจะเข็นง่ายเพราะมันมีตะแกรงหลังที่มีล้อเข็น4ล้อมาข้างล่างมาให้นะครับมันก็ เข็นดีที่สุดถ้าเทียบกันทั้งหมด4คันนะครับ นี่จุดเด่นนะครับ ในส่วนของเรื่องขนาดตอนพับนะครับแน่นอนครับป๊อป3ก็จะป๊อป3จะเล็กสุดเลยก็จะเก็บง่ายสุด แล้วป๊อป3จะมาพร้อมกับอันที่เป็น telescopic คือเดินได้2ท่อน รถมันเลยเล็กมากๆเลยที่คนที่ตัวสูงมาสัก170ยังพอขี่ได้อยู่นะครับMint Bob 6นะครับก็ จะเหมือน Mint Bob 3ในเรื่องของล้อเข็น3ล้อนะครับแต่ก็จะมีรถขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ ความเร็วทำได้ดีกว่านะครับรวมถึงของแต่งของเล่นในการที่จะ modify upgrade ในอนาคตเนี่ย มันก็จะมีเยอะกว่านะครับอย่างตอนนี้เนี่ย จะมีอะไรที่ลูกค้าสายเบาเนี่ยก็มีสอบถามเข้ามาคือเรื่องของพวกชุดตะเกียบชุดหางหลัง handlebar อานไทเทเนียม นะครับซึ่งมันก็จะมีสำหรับรถรุ่นนี้เลยนะครับก็ค่าตัว4ชิ้นอยู่ประมาณสัก 20,000 กลางๆเห็นจะได้นะครับรวมกัน4ชิ้นนะตะเกียบหน้าตะเกียบหางหลังสามเหลี่ยมหลักอานแล้วก็ตัว handlebar ที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ราคาจะประมาณนั้นนะ20,000กลางๆนะครับของเล่นของเขาซึ่งก็น่าจะเบาไปมาสัก 30% ได้เลยแต่เทียบของเดิมนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ การที่ระบบเกียร์แล้วกันนะครับ เรื่องระบบเกียร์จะเป็นสิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาเพราะว่า ไม่เข้าใจเรื่องเกียร์ เกียร์เยอะเกียร์น้อยมันต่างยังไงบ้างนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นมินด้วยกันเองผมเอารถที่เกียร์เหมือนกันก่อนนะมินบ๊อบซิกกับมินไตโฟเนี่ยมันเป็นเกียร์นอกเหมือนกันนะเฟืองท้ายเล็กสุดคือเบอร์11เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ารถสองรุ่นเนี่ยเราใส่จานหน้าขนาดเท่ากัน ความเร็วปลายในการขี่เนี่ย มันจะได้เท่ากันนะครับอันนี้ผมไม่นับเรื่องโหลดอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ถือว่าตัดทิ้งไปก่อนเอาเรื่องของสเปคล้วนๆนะครับมันก็จะขี่ได้เร็วเท่าๆกันนะครับแล้วก็เกียร์นอกข้อดีก็คือเรื่องของน้ำหนักที่เบาการดูแลง่ายและก็ การซ่อมมันอาจจะง่ายกว่าเกียร์ดุมเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกหมดเวลาอะไรมันเสียหายมันเห็นชัดนะครับ ส่วนเกียร์ดุมก็คือที่อยู่ในตัว Biker Gravity X9 นะครับก็จะมีข้อดีของเรื่อง range เกียร์คือช่วงของเกียร์ที่มันกว้างมากกว่านะครับถ้าเทียบกันระหว่างตัว เกียร์นอก9 speed นะครับ ตัว Biker Gravity X9 เนี่ยก็จะมีช่วงเกียร์ที่กว้างกว่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าปั่นในรอบขาเท่ากันความเร็วสูงสุดก็จะดีกว่านะครับปั่นขึ้นเนินก็จะได้การขึ้นเนินที่ สบายกว่านะครับเพียงแต่ช่วงเกียร์อาจจะห่างนิดนึงแล้วก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการกดปุ่มเกียร์สองข้างที่มันไม่เหมือนกันนะครับข้างที่เป็นเกียร์ดุมจะต้องฟรีขาก่อนแล้วค่อยกดเกียร์เนี่ยที่ข้างที่เป็นเกียร์นอกคือต้องกดตอนที่กำลังปั่นนะครับก็เป็นอยู่เรื่องของความเขาเรียกว่า ความคุ้นเคยแล้วทำความคุ้นเคยมาสักระยะหนึ่งก็คงจะใช้งานได้คล่องแคล่วนะครับแต่ก็ จุดด้อยของมันนะครับอันนี้บอกเลยตรงครับเพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้ทำมาอวยของเรานะครับจุดด้อยของเกียร์ดุมก็คือ เวลามันเสีย มันหาคนซ่อมยากนะครับเอาง่ายๆแค่คุณ service จะประจำ2 ปี 3 ปีอย่างเงี้ยต้องถอดเกียร์มาล้างเนี่ย ก็ต้องหาคนที่ทำเกียร์ดุมเป็นอ่ะร้านทั่วไปที่แบบเพิ่งเปิดที่บริการไม่มีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่กล้ารับเพราะว่าเขากลัวทำของคุณพังนะครับหรือถ้าน้ำเข้าไปในลูกเกียร์แล้วลืมไปเลยอ่ะอย่างเช่นว่าทำรถตกน้ำหรือว่าน้ำเข้าไปโดยบังเอิญนะครับแล้วเราไม่ดูแลมันนะโอกาสที่ กลไกข้างในเกียร์มันจะชำรุดมันก็จะมีเยอะแล้วก็ซ่อมยากนะครับรวมถึงบางตัวอะไรอาจจะไม่ได้หาง่ายอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นอย่างนี้เกียร์ดุมนะครับส่วนเกียร์นอกเนี่ย จุดด้อยของมันเลยก็คือเรื่องของ range เกียร์ที่มันแคบกว่านะครับแล้วก็ โอกาสที่โซ่หลุดจะมีเยอะกว่านะครับเพราะว่าแนวเบี่ยงโซ่มันเยอะแล้วก็เรื่องของ ราคาโซ่ที่แพงกว่าแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเสียงรบกวนในการที่เซตเกียร์ไม่ดีหรือว่ามีข้อจำกัดต่างๆมันก็อาจจะมีมากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันไปซึ่งลูกค้าต้องเป็นคนที่เลือกเองแหละว่าอันไหนเรา พอใจนะครับ ในสไตล์ของรถเองเนี่ย ต้องบอกว่าใน 4 คันเนี่ยตัว Bagger Gravity X9 จะเป็นรถที่เฟรมชุดเฟรมยาวที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้านั่งตรงกลางรถแล้วเนี่ย Bagger Gravity X9 จะเป็นรถที่ขี่นิ่งสุดในกลุ่มเลยนะครับเพราะว่า base wheelbase มันยาวนะครับ แล้วก็เวลากางออกมาม้วนหางนะครับตัวล้อหน้ากับจะล้อหลังจะไม่ชนกันนะครับไม่เหมือนคันอื่นอีก3คันที่ล้อจะชนกันนะครับประมาณนั้น นั่นเป็นดีไซน์ของรถนะ ในส่วนอื่นของการตกแต่งรถต่างๆเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าตัว Bagger Gravity X9 เนี่ยมันก็จะเป็นรถที่ ถอดแบบมาจากรถของอังกฤษเลยเกือบๆหมดนะครับก็อาจจะใช้อะไรหลายๆชิ้นร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือเบรกนะครับ มือเกียร์ข้างขวานะครับที่ใช้ร่วมกันได้นะครับเบรกที่เป็นเบรกแต่งก็สามารถใช้กันได้นะครับ ในส่วนของเบรกแต่งของรถอังกฤษเนี่ยที่เป็นแบบเบรก high performance เนี่ย ก็จะใช้ได้ทั้งตัว ทั้ง 3 รุ่นนะครับก็คือ Bagger Gravity X9 ตัว Mint Bob 6 แล้วก็ Mint Bob 3 นะครับใช้ C เบรกเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของ Mint Tri 4ก็จะไปแต่งเบรกเป็นพวก Hydraulic Disc Brake ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้บอกทำได้นะ แล้วแต่ละตัวมีอะไรที่เป็นเรียกว่า dead point ไหม dead point หรือ pain point เนี่ย ผมบอกตรงในคลิปนี้เลยนะครับ dead point หรือ pain point หนักๆของตัว Bagger ไตตัว Mint Tri 4คือตอนพับมันจะอ้วนกว่าชาวบ้านเขานะครับหนากว่านะครับ แต่ ตั้งแต่ Bagger Gravity X9 Mint Bob 6 Mint Bob 3 เนี่ย3ตัวนี้เวลาพับเสร็จแล้วจะใส่ในโฟลเดอร์ของ Winstar ที่เรียกว่า Keeper Box ได้สบายเลยนะครับนะที่ตัว Tri 4ใส่ไม่ได้ Tri 4ต้องไปใส่ตัวโฟลเดอร์ของ My 80 Bike ที่เป็นอันใหญ่นะครับถึงจะใส่ได้นะครับ มีเรื่องอื่นอีกไหมที่อยากเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ อื่นๆเนี่ยจริงๆก็ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนอะเพราะน้ำหนักก็แจ้งไปแล้วถ้ารถที่หนัก ก็จะเป็นตัว Mint Tri 4นะครับที่หนักและใหญ่ นะครับส่วน Bagger Gravity X9 ก็จะมีขนาดที่น้ำหนักที่หนักแต่ว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากเท่ากับตัว Tri 4นะครับ ส่วน Bob 6กับ Bob 3เนี่ยก็เน้นเล็กกับเบานะครับบางเบา แต่ว่าก็ จะเข็นไม่ได้ง่ายเท่ากับไอ้2คันแรกที่กล่าวมาคือ Bagger Gravity X9 กับ Mint Tri 4นั่นเองนะครับ แล้ว พูดถึงการอัปเกรดบ้างนะครับ ถ้าเรามีรถแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราอยากรถที่เบาแล้วเราก็ชอบ Mint Bob 6ทำให้มันเข็นได้ง่ายได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับก็อัปเกรดใส่ตะแกรงท้ายแบบมีล้อเข็นได้ทั้ง Bob 6และ Bob 3ทำได้ทั้งคู่ครับแต่ก็น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะก็ต้องเผื่อใจเรื่องน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะมาสักหลายร้อยกรัมอยู่เหมือนกันนะครับให้มันด้วยนะครับ แล้ว Bagger Gravity X9 เนี่ย มีอะไรเล่นได้บ้าง จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเล่นได้หลายอย่างนะจะเช่นการไปเปลี่ยนล้อเข็นให้มันสวยขึ้นชอบตามสไตล์เรานะครับการเปลี่ยนตะแกรงหลังที่หน้าตาดูน่ารักกว่าเดิมหรือว่าการเปลี่ยนพวกระบบเบรกให้มันเป็นเบรกที่ stiff มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีจุกจิกอื่นเช่นกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังหลักองหลักอานอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำได้หลายๆอย่างนะครับก็สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับกับรถพวกนี้ทำได้ระดับหนึ่งอยู่ครับเปลี่ยนจากหน้ากระโหลกวัวก็ได้นะประมาณนั้น ส่วน Bob 6เนี่ยไม่ต้องบอกหรอกของเล่นเพียบเลยเพราะตอนนี้คือกระแสกำลังมานะครับ Bob 3นี่ของเล่นยังน้อยอยู่เพราะว่ามันเพิ่งมานะครับมันเพิ่งมายังไม่ได้มานานมากของแต่ยังมา support ไม่ทันนะครับส่วน Gravity X9 เอ้ยไม่ใช่ Gravity X9 เหมือน Tri 4เนี่ย มีอะไรที่ เป็นจุดเด่นของเขาบ้างนอกจาก Dead Point ที่บอกว่ามันใหญ่และอ้วนเนี่ย คือ ส่วนใหญ่นะ key point ของลูกค้าหลายท่านที่เลือก Mint Tri 4เนี่ยคือชอบเกียร์นอกดิสเบรกนะครับ ผมว่ามันมี ความสามารถที่จะเปลี่ยนหลายๆอย่างเช่น ตัว Mint Tri 4เนี่ยจุดเด่นมากๆเลยที่ผม กำลังคิดว่าทำแล้วสนุกคือการเปลี่ยนขนาดล้อได้นะครับและมีล้อแต่งให้เลือกเยอะเพราะมันเป็นล้อปกติดุม9 speed 11 speed ได้เลยนะครับ349 3.5 ก็ใส่ได้ทั้งคู่นะครับถ้า 3.5 ใส่แล้วจะเตี้ยวนิดนึงนะครับอาจจะใส่ยางอ้วนขึ้นชดเชยก็ได้นะครับ แล้วก็ พวกชุดเกียร์เนี่ยก็สามารถที่จะแปลงเอาของอื่นมาเล่นใส่ได้เหมือนกันเยอะเลยนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบแฮนด์หรืออะไรได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่แล้วว่าใครชอบสไตล์ไหนแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อไตโฟเนี่ยจะเป็นคนที่มีความแอบอยากซุกซนในภายหลังก็เยอะก็เลยเลือกไตโฟที่มันอาจจะทำรถที่เปลี่ยนบุคลิกได้ไปเลยก็ได้นะครับส่วนตัวบ๊อบ3ในบ๊อบ6เนี่ยก็คือ ถ้าใครติดตามเพจเราจะเห็นเราทำตัว พิเศษประจำร้านมาเบอร์31นะครับที่เป็นสีส้มและแผ่น Bullhorn ซึ่งอันนั้นก็ทำได้แต่ว่าก็คือจับอยู่เหมือนกันนะครับที่ทำพอทำเสร็จก็นานนานอยู่เหมือนกันนะครับ หมุน Gravity 9ก็จะเป็นรถที่อย่างที่บอกครับก็ complete และเห็นง่ายเกียร์ดุมอะไรเงี้ยเกียร์ดุมเนี่ยแล้วมีนอก3เกียร์เนี่ยข้อดีคือโซ่ไม่ค่อยลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็การทำก็ค่อนข้าง complete หาของเล่นใส่ก็ง่ายเหมือนกันนะครับก็เอาว่า คลิปนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยดูแล้วน่าจะพอจับประเด็นอะไรได้บ้างนะครับ แต่ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน ง่าย ๆเลยนะครับสำหรับการคิดแบบเรียกว่าอยากโพลเลยนะครับง่ายๆเน้นเล็กเบา นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะนะครับบ๊อบ3นะครับ ชอบความ conservative ของรถชอบรถที่คลาสสิกนะครับแล้วก็ มีของเล่นระดับหนึ่งนะครับก็ Bagger Gravity X9 นะครับเน้นเกียร์กว้างสุดด้วยนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเน้นของแต่งมันๆแบบที่อวกาศเยอะๆนะครับแล้วก็ รถ เล่นเบรกไฮดรอลิกได้ก็ต้องไปเล่นไตโฟนะครับส่วนท้ายถ้าเกิดชอบรถที่อยู่ในกระแส พับเล็กบางขี่สนุกนะครับของเล่นเพียบเลยณตอนนี้นะครับแล้วก็ โอ้ ต้องเรียกว่าอนาคตก็ดีด้วยก็น่าจะเป็นตัว Mint Bob 6นั่นเองครับผมก็ลองดูนะครับ ผมว่าข้อมูลให้คุณลึกขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงตัดสินใจได้ง่ายๆโดยที่ดูคลิปนี้คลิปเดียวนะครับแล้วก็ ฝากไว้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็พูดค่อนข้างตรงนะในหลายอย่างเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับรับฟังแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณ ไม่เข้าข้างตัวเองเยอะจนเกินไปไม่ลำเอียงเยอะเกินไปเนี่ยและคุณใช้ข้อมูลในการเลือกรถเนี่ยคุณได้รถที่ใช้งานได้จริง นะครับไม่เป็นที่ตากผ้าแน่นอนแล้วบอกเลยว่า ถ้าคุณซื้อคันแรกนะหรือคันที่2แล้วไม่ตากผ้าเลยนะ คันอื่นๆตามมาเนี่ยผมว่าพบอนุมัติถ้าเกิดคุณซื้อคันแรกมาแล้วตากผ้า ยิ่งคุณซื้อแพงด้วยอ่ะนะแต่ประมาณว่าแบบกระแสมาแล้วแบบใครๆก็อยู่ที่ซื้อคันนี้แล้วมันราคามันสูงแล้วแบบตากผ้านะผมบอกเลยคันที่2ที่3เนี่ยผบคุณนะอนุมัติยากแน่นอนฉะนั้น ลงทุนให้ดี ลงทุนบนข้อมูลที่ถูกต้องครับผม ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายนะครับรถทุกรุ่น ที่พูดมาเนี้ย4รุ่นเนี่ย มันเปลี่ยนเบาะที่คุณถูกใจได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราเลือกรถ standard ไปแล้วรู้สึกว่าการขี่มันไม่สบายเนี่ยลองพิจารณาเบาะที่เหมาะสมกับสรีระของคุณดีๆ แล้ว pain point นั้นหายไปนะคุณจะรู้สึกว่าจักรยานเนี่ยขี่แล้วมันสนุกมากบอกเลยจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มิ้น ไตโฟเนี่ย รู้สึกว่าใช้หลักอานขนาด เท่าไหร่นะขอดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยแอด มิ้นไตโฟใช้ละอานขนาด 3 3.9 นะครับ ก็เรียกได้ว่าของเล่นเต็มเลยนะครับ ส่วน Gravity X9 กับตัว Mint Bob 6 ใช้ขนาด 31.8 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว Bob 3 จะเป็นอันเฉพาะของเขาที่เป็นแบบ2ท่อนนะ ก็ลองดูนะครับ ข้อมูลมีขนาดนี้แล้วก็แต่ใจกับคุณย่านะครับ ก็เจเป้ก็ขอจบคลิปนี้แบบนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีในการเลือกจักรยานพับที่เหมาะสมกับคุณจริงๆเพื่อ ความสบายใจ ในการลงทุน ของครอบครัวนะครับอย่าลงทุนแล้วเป็นภาระในอนาคตกันเลยนะครับไปแล้วครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ